ที่จะเช็คแล้วก็ แปลงเฟส จี พี เอส ส่ง ปิ้งย่างนะครับ
สบาย เย็นเฉียบ นี่ก็ใช้ประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การชาร์จโดรนก็จะประมาณนี้ครับแต่ไม่ถึงขนาดนี้จะประมาณสามสิบแอมป์ แล้วก็ลดลงไปไม่ถึงนะครับ ลองกระชากดู กระชากโหลด กระชากโหลดที่ยี่สิบเจ็ดแอมป์ ปึ๊บ โอเคนะครับเอาไปชาร์จโดรนกันนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด ห้า สี่ หก หก ครับ